เก้าอี้และโต๊ะที่ใช้นั่งทำงานหน้าคอมควรเลือกอย่างไรให้เหมาะสม ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ เวลานั่งทำงานหน้าคอมนะคะ เราก็จะปรับท่าทางของเราตามโต๊ะกับเก้าอี้ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้จะแนะนำให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนเป็นการจัดการทรงท่าให้ถูกก่อน แล้วให้เราปรับความสูงของโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ให้เหมาะสมค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะทำงานอย่างสมดุลนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนท่าทางเราไปตามความสูงของโต๊ะกับเก้าอี้ที่มันอาจจะไม่เหมาะสมในแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะให้เรานั่งนะคะ หลังตรงตั้งฉากกับต้นขานะคะ แล้วต้นขาก็วางเท้าลงไปคือในท่าตั้งฉากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้นะคะ ว่าควรจะจัดท่ายังไงให้เหมาะสมนะคะ หลังจากที่จัดท่าให้เหมาะสมแล้วนะคะ ก็ให้เราเช็คดูว่าจุดไหนที่เราสูงหรือต่ำเกินไป อย่างเช่น ถ้าเราจัดท่าเราให้ตรงแล้ว แต่เราต้องก้มเพื่อการมองหน้าจอนะคะ ก็ให้เราปรับหน้าจอขึ้นด้วยการเอาสิ่งของมาหนุนหน้าจอนะคะ หรือถ้าเกิดโต๊ะเก้าอี้เราต่ำไปก็ให้เราปรับความสูงของเก้าอี้ขึ้นเพื่อให้เหมาะสมค่ะ วิธีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อนะคะทำงานอย่างสมดุลแล้วจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการปวดได้น้อยที่สุดค่ะ